ครับการติดโช้คฝาท้ายรีโว่นะครับผม ขั้นแรกครับคลายน็อตตัวนี้ออกมาครับ ปึ้ง ตัวนี้ครับปึ้ง ครั้งที่สองครับผม ดึงไฟท้ายออกมาครับ นี่ครับ สลักล็อกแนวตรงนะครับ นี่ครับตัวล็อก กับตัวล็อกนี่หนึ่งตัว กับตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ เอาเหล็กแผ่นนี้มาทาบอ่าให้ตรงรูนะครับ แล้วก็ <coughs> ปากกา mark เหนือขึ้นมาจากน็อตที่ประมาณสัก หนึ่งเซน นะครับหนึ่งเซนเสร็จแล้วครับใช้คัตเตอร์นะครับคมๆกรีด liner ออกเล็กน้อยครับแค่นี้ครับ นะครับ เอาแผ่นนี้มาติดนะครับล็อกน็อตอย่างนี้นะครับ ครับนี่ครับ ไขน็อตตัวแรกออกอ่าด้วย ประแจดาวเบอร์ ที สี่สิบ นะครับ ตัวนี้ถ้าขันไม่ออกให้ใช้ อ่าไขควงต่อขันนะครับหรือใช้ลูกบล็อกครับสวมเข้าไปแล้วก็ ต่อก้านยาวๆหน่อยแล้วก็ต่อ นะครับแล้วก็บิดนะครับก็จะออกมานี่นะครับออกมาแล้ว ต่อมาก็ อ่ะ นำเพจ ตัวนี้มาติดนะครับ ไขน็อตทั้งสองตัวออกเสร็จแล้ว ติดเพจเข้าไป เอาน็อตตัวเดิมใส่เข้าไปแล้วไขให้แน่น นำกิ๊บอ่า นำยางกัน การสะเทือนออกนะครับ นี่ครับ ออกเรียบร้อย แล้วก็นำโช้คมาใส่นะครับ ใส่โช้คเรียบร้อยแล้ว อ่าล็อกด้วยน็อต น็อตตัวนี้จะเป็นน็อตที่ ล็อกด้วยอ่าตัวพลาสติกด้านในนะครับตัวนี้ไขให้ ก็แก๊กก็แก๊กได้ให้ให้ตัวได้นะครับแค่นี้พอครับแค่นี้ก็อยู่แล้วครับ แล้วก็ใส่ด้านล่าง ครับ ต่อมาก็น็อตใส่ เหมือนกันครับ ไขพอให้โช้คให้ตัวได้ครับ นะครับ โอเค เสร็จสิ้นกระบวนการตอนใส่โช้คนะครับผม คราวนี้เราก็เอาไฟ นะครับไฟท้าย ประกอบเข้าที่เดิมครับ ครับ